สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างมันคือขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับเลขสีเขาหรือว่าเขาอันนี้ก็บ่มีผู้ใดกำหนดได้ครับผมมื้อนี้ครับบ่าวหน่องจะมาบอกความฝันแม่ศรีครับเพิ่นฝันดีแหละครับแม่ศรีคนฝันแม่นครับเพิ่นฝันเลขฝันเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วครับถ้าผู้ใดเคยติดตามแม่เพิ่นผู้ใดเคยฟังความฝันของแม่เพิ่นก็คงสิฮู้ครับบ่เข้าก็จะมีงวดหนึ่งหรืองวดเว้นงวดอีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับจังใดก็ลองมาฟังเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของเฮานำล่ะครับเพิ่นอาจจะฝันดีแต่อาจจะยังบ่ทันมีดวงในตัวเลขหรือเพิ่นอาจจะฝันดีและดวงของตัวเลขเพิ่นก็กำลังมาพร้อมๆมาพร้อมๆกันจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยมาเว้าสู่บ่าวหน่องฟังเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปนอนกลางป่าเพิ่นว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดเพิ่นสิไปเก็บเห็ดเพิ่นว่าซี่นะแต่ว่าเพิ่นย่างไปบ่ทันได้พ้อเห็ดเด้แต่ว่ารู้สึกเมื่อยเพิ่นก็เห็นต้นไม้เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าต้นอิหยังเพิ่นก็เลยเผลอหลับเพิ่นก็เลยเผลอหลับบัดนี้เพิ่นเห็นผู้หญิงเพิ่นเห็นผู้หญิงใส่เขาเอิ้นอิหยังโจงกระเบนบ่ใส่ใส่คล้ายๆเพิ่นก็บอกบ่ถูกเพิ่นว่าคันสิเป็นชุดไทยเลยก็บ่แม่นแต่ถ้าว่าเป็นชุดขาวก็บ่แม่นแต่ว่าเพิ่นมีสบายพาดบ่าเพิ่นว่าจั่งซี้นะมีมีสบายพาดบ่าเพิ่นก็มาถามว่าไผล่ะมานอนอยู่นี่เพิ่นว่าซี้ผู้ผู้หญิงคนนั้นเพิ่นว่าไผล่ะมานอนอยู่นี่บ่บ่ลุกเมือบ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะบัดนี้เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยตื่นขึ้นมาเพิ่นว่าเอ้าเป็นผู้ใดล่ะนี่เพิ่นว่าจั่งซี้นะข้อยต้องถามเจ้าล่ะผู้หญิงคนนั้นว่าข้อยต้องถามเจ้าว่าเจ้าเป็นผู้ใดเจ้าจังมานอนอยู่นี่อันนี้มันเฮือนข้อยเด้เพิ่นว่าพอบัดนี้แม่เพิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเบิ่งที่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นนอนใต้ต้นไม้กลายเป็นบ้านหลังบักงามหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้นะกลายเป็นบ้านหลังบักงามหนึ่งพอบัดนี้เพิ่นก็เลยเอ้าว่าหันคือจังนอนใต้ต้นไม้พอบัดตื่นขึ้นมาคือจังเป็นเป็นบ้านคนเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยว่าเจ้านั่นล่ะมาแต่ไสเพิ่นว่าโอ้ยสิมาเก็บเห็ดเมื่อยก็เลยนอนพักเพิ่นว่าจั่งซี้นะไปเมื่อได้แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าเดี๋ยวมื้อนี้ก่อนสิไปนั่นเพิ่นว่าเห็นบ่นั่นเห็นบ่ตัวแดงๆนั่นเห็นบ่เพิ่นว่า เหลียวเห็นบ่นั่นเพิ่นว่า บัดนี้ จนแม่เพิ่น หันไปเบิ่ง เพิ่นว่าเลขโตบักใหญ่เลย เพิ่นว่าซี้นะเห็นเลขโตบักใหญ่เลย จนเพิ่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาเขียนเลขไว้เพิ่นฝันเพิ่นสะดุ้งตื่นมาตอนตีห้า เพิ่นลุกมาเขียนเลขไว้ เพิ่นย้านเพิ่นลืม แต่ว่าเลขงามแฮงบ่าวหน่องเพิ่นว่า แม่เห็นเลข หกเจ็ดแปด โตบักแดงเลยเพิ่นว่า โตบักแดงเลย เพราะว่านี่ ผู้หญิงคนนั้นว่าเห็นแล้วมันบ่ เห็นแล้วก็เมื่อเพิ่นว่าสิแม่เราก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็ลุกมาจดไว้เพิ่นย้านเพิ่นลืม หกเจ็ดแปดเพิ่นว่า บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นล่ะ ว่า แม่ว่าเป็นจั่งใดแต่ว่าในฝันนั้น แม่ว่า คือต้นตะเคียนนี่แม่ว่าจั่งซี้นะ คือต้นตะเคียนนี่ หม้องที่แม่ไปนอนนั่นเพิ่นว่า เพราะว่า แม่รู้สึกว่าผู้หญิงผู้นี้ งามแฮง งาม สวย แม่ว่า ต้องเป็นต้นตะเคียนทองแน่นอนเพิ่นว่า แม่ตะเคียนมาบอกเลขเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บ่าวหน่องว่าแม่มั่นใจบ่แม่มั่นใจ ว่าต้องเป็นแม่ตะเคียนแน่นอน คัน คันเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ก็คือสิบ่แม่นจั่งซี้เพิ่นว่านะ บ่าวหน่องว่าอ่ะก็ลองเบิ่ง บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่าลองลองซื้อเบิ่งเด้อ หกเจ็ดแปดแต่ว่ากัน กันเก้าเจ็ดแปดไว้นำแน่เพิ่นว่าซี้นะกันกันไว้ซื่อๆดอกแล้วก็แตกสองตัวเอาเพิ่นว่าซี้นะแล้วเลขแล้วบ่าวหน่องเลยถามว่าแล้วแม่ซื้อเลขตัวใดไว้แล้วบ่แม่ซื้อไว้แล้ว แม่ซื้อไว้ เจ็ดหนึ่งสอง แม่ซื้อไว้ แม่ซื้อเจ็ดหนึ่งสองไว้เพิ่นว่า ก็เลยว่าเออก็งามอยู่เด้แม่เจ็ดหนึ่งสอง อันนี้เลขเลขมาแต่ไส บ่าวหน่องบอกเออบ่าวหน่องถามเพิ่นนะว่าเลขเจ็ดหนึ่งสองมาแต่ไส เพิ่นก็บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสแต่ว่าเพิ่นมักเพิ่นก็เลยซื้อไว้เพิ่นว่า เพิ่นซื้อไว้บ่หลายดอกเพิ่นซื้อไว้สี่ห้าใบนี่ล่ะเจ็ดหนึ่งสอง เลขชุดเพิ่นเจ็ดหนึ่งสอง ลองเบิ่งนะครับเด้อเลขแม่ศรีเพิ่นซื้อไว้ก่อนที่เพิ่นสิฝันเจ็ดหนึ่งสอง และเลขฝัน ที่ว่าแม่ตะเคียนสี่บอกเลขเพิ่น หกเจ็ดแปด แล้วก็อย่าลืมกัน เก้าเจ็ดแปดไว้นำแน่ ครับความฝันของแม่เพิ่นจังได๋ก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ สิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจแหละครับผม จังได๋ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเลขแม่ศรีเพิ่นว่าให้แตกสองตัวเอาเด้อเพิ่นว่าให้แตกสองตัวเอา มักบอ หกเจ็ดแปด เลขงามเลยเลี่ยงมาเลยหกเจ็ดแปดหรือเก้าเจ็ดแปด แม่ซื้อไว้เจ็ดหนึ่งสอง แม่เพิ่นซื้อไว้ก่อนที่เพิ่นสิฝันเจ็ดหนึ่งสอง ก็บอกเลขตองงวดเพิ่นไปเลยนะครับเนาะ ก็ซ้ำว่าเลขตองงวดของแม่ศรีเพิ่นเจ็ดหนึ่งสองเลขฝันเพิ่นหกเจ็ดแปด อย่าลืมเก้าเจ็ดแปดนำเนี่ยนะครับเนาะ นี่แหละครับความฝันเพิ่นก็มีอยู่ประมาณนี้ งวดนี้ เฮามารับโชคนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปหลายๆหม่องอยู่ครับทั้งหลวงปู่สวง หลวงปู่หมุนก็ยังบ่ทันได้ไป หลวงปู่หมุนนี่ เพิ่นก็ให้โชคดีครับ จะได้แต่ว่างวดหาหนึ่งหนึ่งงวดนั้นเนาะถ้าออกก็คือสิได้ทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าบ่าวหน่องจุดธูปได้หาหนึ่งหนึ่ง แล้วก็จับลูกปิงปองได้สามหา งวดนั้นแต่ผู้ใดจำได้ที่ว่าบ่าวหน่องไปจุดหาหนึ่งหนึ่งได้สามหม่อง ก็บ่เป็นหยังครับ จังใดก็ยังได้รับโชคคือเก่า เดี๋ยวบ่าวหน่องสิพาอีหลาหน่อยไป หาหลวงปู่อยู่ พาอีหลาหน่อยไปหาหลวงปู่อยู่ ให้หลวงปู่เพิ่นได้เห็น เพราะว่าสัญญากับปู่ไว้ว่า คันใดมา จะไปให้หลวงปู่เบิ่งก่อนว่าซั่น จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนานะครับ บ่าวหน่องก็บ่มีหยังมาฝากดอกครับก็มีแต่ตัวเลขนี่ล่ะ แล้วก็ความห่วงใย จากใจของบ่าวหน่อง ที่เอามาฝาก เอฟ ซี ครับผมถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็คงบ่มี บ่าวหน่องในมื้อนี้บ่าวหน่องก็คงบ่มีในสิ่งที่บ่าวหน่อง บ่มี บ่าวหน่องก็สู้ครับ สู้ไปนำกันนะครับเนาะ บ่มีคำว่าท้อบ่มีครับมีแต่คำว่าสู้ครับผม ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือ เฮ็ดหยังให้เจริญรุ่งเรือง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ